สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ The Minimalist Diary พบกับเรื่องราวเรื่องเล่าของชาว Minimalist ในรอบสัปดาห์นี้นะคะทุกท่านยังอยู่กันกับ podcaster โนหมีเจ้าเดิมนะจ๊ะแล้วก็ต้องบอกว่าในรอบสัปดาห์นี้นะคะมี challenge มาให้ทุกท่านทำร่วมกันจริงๆอ่ะเสียดายมากที่ว่าเราน่าจะบอก challenge นี้ตั้งแต่ต้นปีนะหรือว่าเป็น episode ก่อนที่จะสิ้นปีด้วยซ้ำแต่ว่าไม่เป็นไรเราคิดว่าเริ่มต้นวันไหนได้เหมือนกันทุกวันคือวันใหม่เสมอนะจ๊ะแล้วก็ทำตาวิงวิงนะคะต้องบอกว่าเราไปได้ไอเดียมาจากสตรีสามท่านซึ่งอยู่กันต่างกรรมต่างวาระนะคะแต่ต้องขอขอบคุณมากเพราะว่าทั้งสามคนนี้บรรยายเป็นภาษาอังกฤษให้เราฟังนะคะผ่านเอ่อ YouTube ช่องต่างๆอ่ะสองคนเนี่ยมาจาก TED Talk นะคะแล้วก็อีกหนึ่งคนเนี่ยมาจากช่อง The Financial Diet นะคะเพื่อใครสนใจสามารถไปติดตามได้ต้องบอกว่าสามคนนี้พูดเรื่องเดียวกันนั่นก็คือ A Year Without Buying นะคะคือเหมือนกับว่าอ้าวถ้าเกิดเราจะไม่ซื้ออะไรสักอย่างเลยนะคะเราจะอยู่ได้ไหมและจะอยู่กันอย่างไรนะคะแล้วมันเกิดอะไรที่เปลี่ยนแปลงชีวิตเราบ้างนะคะดังนั้น challenge วันนี้ท่านฟังแล้วท่านก็เก็ตละ challenge ของเราก็คือว่าเป็นไปได้ไหมท่านผู้ฟังของเรานะคะหลายคนก็ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงนะคะเผอิญว่าสามคนที่เป็นผู้หญิงเหมือนกันหมดลองไม่ซื้ออะไรเลยนะคะแต่ว่าไม่ซื้ออะไรเลยเนี่ยมันก็มีเงื่อนไขบางอย่างที่วงเล็บเราจะต้องซื้อนะแล้วพอหลุดจากเงื่อนไขนี้ไปปุ๊บนะคะเราก็จะไม่ซื้อเลยแล้วมาดูซิว่าในรอบหนึ่งปีเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างพอเราไปได้ไอเดียนี้นะปุ๊บก็เลยรู้สึกว่าเออถ้างั้นปีนี้ขอเลยละกันพอดีเผอิญนะคะว่าเราก็ยังไม่ได้ซื้ออะไรมาต้นเดือนมกราคมเหมือนกันก็คิดว่าปีนี้ขอทดลองเนี่ยตามสตรีเหล่านี้อ่ะเดี๋ยวไปดูเรื่องของแต่ละคนกันนะคะว่าเอ๊ะเขามีแรงบันดาลใจเกิดจากอะไรแล้วแบบว่าเขาไม่ซื้ออะไรบ้างเนาะ คนแรกนะคะจากช่อง The The Financial Diet นะคะชื่อว่า Quit Shopping for an Entire Year นะคะอันนี้ก็คือเป็นธีมเดียวกันเนาะจากคุณ Cinzia Dubois นะคะอันนี้หวังว่าจะอ่านนามสกุลถูกนะมันเป็นภาษาฝรั่งเศสอะนะคะโอเคเธอก็เล่าให้ฟังถึงเรื่องราวนะคะเรื่องของเธอนี่จริงๆเริ่มนับเหตุการณ์ในปี สองพันสิบเก้า นะคะแต่ว่าเธอมีการ track แบบว่า her spending นะคะก่อนหน้านั้นแล้วก็ค้นพบว่าเอ๊ะทำไมฉันใช้เงินเยอะจังแล้วเงินของฉันหายไปไหนอะไรประมาณนี้นะคะเธอก็บอกว่าเธอทำงานมาเก้าปีนะคะในงานประเภท retail นะก็คือค้าปลีกซึ่งแน่นอนว่าพอเป็นงานค้าปลีกก็แอบคิดเองนะเกี่ยวเปล่าไม่รู้ใครที่อยู่ค้าปลีกตอบเรามาหน่อยมันเป็นชิ้นที่ซื้อง่ายอยู่แล้วนะคะไม่ใช่ขายส่งนะเพราะค้าปลีกเราอาจจะแบบอยู่ไปสมมุติเราทำงานยกตัวอย่างในห้างเนี่ยเราก็จะแบบเอ่ออยู่ไปอ้าวเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวไปช็อปนะคะซื้อนู่นนิดนี่หน่อยแก้เครียดหรือเปล่านะไม่แน่ใจเธอก็บอกว่าจริงๆแต่งานค้าปลีกของเธอเนี่ยมันรายได้น้อยนะคะเธอก็เลยคิดว่าเออไม่เป็นไรพอรายได้น้อยเนี่ยการเก็บเงินไม่ได้มันไม่ใช่ปัญหาเนาะคือเป็นข้ออ้างแต่เธอบอกว่าต่อมาเนี่ยเธอย้ายมาเป็นฟรีแลนซ์นะคะก็เป็นนักเขียนฟรีแลนซ์เธอบอกว่าปีนี้น่ะทำเงินได้เยอะในปี สองพันสิบแปด แต่ปรากฏว่าก็ยังเก็บเงินไม่ได้เหมือนเดิมเธอบอกว่าถ้าอย่างนั้นมันไม่ใช่ข้ออ้างเธอละนะคะ เหมือนกับว่าจริงๆมันเป็นข้อเท็จจริงนะไม่ใช่ข้ออ้างว่าเอ๊ะเพราะเงินเดือนน้อยเพราะเธอเงินเดือนเยอะแต่ก็เก็บไม่ได้ดังนั้นคือข้อเท็จจริงจริงๆอ่ะที่เธอไม่มีวินัยทางการเงินแล้วก็มัวแต่ซื้อนู่นซื้อนี่นะคะเธอก็เลยตัดสินใจว่าเอาละนะคะฟันธงฉับปึ้งปี สองพันสิบเก้า นะคะหลังจาก track มาหนึ่งปีนะของ สองพันสิบแปด เธอจะเริ่มต้นด้วยการไม่ซื้ออะไรเลยยกเว้นนะคะเธอบอกว่า โอเคทุกคนนะคะสิ่งที่จะต้องซื้อนะคะนั่นก็คืออาหาร ยังไงอาหารนี่ก็ต้องซื้อเนาะแล้วถัดไปเธอบอกอันนี้เธอขาดไม่ได้ขอหน่อยเถอะนะคะก็คือซื้อแบบว่าพวก gym membership นะคะหรือว่าไปซื้อพวกคลาสต่างๆยกตัวอย่างนะโยคะคลาสอะไรพวกนี้เธอบอกว่าเธอขาดไม่ได้จริงๆนะคะกับการออกกำลังกายอ่ะโอเคแล้วเธอบอกว่าถัดไปเธอจะต้องซื้อพวกเอ่อ supplementary ทั้งหลายเช่นเธอเป็นวีแกนนะคะดังนั้นเธออาจจะต้องซื้อเหมือนกับวิตามินนู่นนี่นั่นอันเนี้ยจำเป็นสำหรับเธอนะคะถัดไปเธอก็บอกว่าเอาอย่างนี้นะคะสิ่งที่เธอกำหนดแล้วเป็นอะไรที่ทำให้เราแบบตกใจมากนะคือเธอกำหนดว่าต่อไปนี้นะคะถ้าเธอจะไป eat out นะคะไปทานข้าวข้างนอกเธอให้โอกาสตัวเองในการทานข้าวนอกบ้านเพียงแค่เดือนละหนึ่งครั้งเท่านั้นโอ้โหคือฟังแล้วแบบใจหายแวบนะคะเพราะว่าการสั่ง Grab ของเราก็อยู่ใน condition นี้เนาะว่าแบบ เดือนละครั้งเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะถัดไปก็คือเธอบอกว่าจริงๆอะเธอเป็นคนที่แบบโอ้ยชอบ socialize มากนะคะเธอเองเนี่ยจะต้องทานกาแฟกับเพื่อนๆเนี่ยอาทิตย์หนึ่งประมาณแบบหกครั้งได้นะคะเธอก็ลดใหม่เธอบอกว่าจากหกเนี่ยขอเหลือ once a week พอนะอาทิตย์ละครั้งพอนอกจากนั้นเธอยังใส่เงื่อนไขไปว่าโอเคอย่าลืมว่านอกจากอาหารสิ่งหนึ่งที่เธอจะซื้อได้นะคะก็คือพวกแต่นี่เยอะหน่อยนะดูดูค่อนข้างเยอะพวกแชมพูนะคะเหมือนกับเครื่องประทินผิวบางอย่างที่เธอต้องใช้นะคะแล้วก็มี sun cream อะไรพวกเนี้ยนะคะก็คือแบบพวกกันดงกันแดดอะไรเงี้ยซึ่งเราก็แบบแหมอันนี้จริงๆน่าจะงดได้แต่อ่ะไม่เป็นไรเราก็ถือว่ามันเป็นของจำเป็นสำหรับเธอนะคะอันนี้แอบเมาทีนี้เธอก็บอกว่าอีกอันนึงนะคะซึ่งอันเนี้ยเหมือนกับทั้ง สองสาม คนเนี่ยคิดตรงกันนะคะในกรณีของเธอเธอบอกว่าเธอไม่ใช่คนขี้ตืดขนาดนั้นถ้าจะต้องซื้อของขวัญให้กับคนอื่นเธอยินดีที่จะจ่ายเงินตรงนี้นะคะและเดี๋ยวเราจะอธิบายว่าคนอื่นจะมีแนวคิดที่ถ้าเป็นสำหรับเงินให้คนอื่นเนี่ยนะคะที่อาจจะต้องจ่ายไปเสียไปเนี่ยทุกคนโอเคหมดนะคะแต่ว่าเงินกับตัวเองเนี่ยจะค่อนข้าง strict นิดนึง แล้วก็ไม่มีออนไลน์ subscription เอออันนี้เราชอบนะคะดังนั้นอะไรก็ตามแต่ที่แบบว่ามันต้องจ่ายออนไลน์ไปเนี่ยเธอก็จะไม่มีทางที่จะซื้อเด็ดขาดนะคะไม่ทานแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็ไม่ซื้อตั๋วภาพยนตร์นี่ก็คือนับรวมเป็นถึงแม้จะไม่ใช่สิ่งของนะเป็นอีเวนต์อะไรเงี้ยเธอก็จะไม่ซื้อเด็ดขาดไม่เข้าโรงภาพยนตร์ไม่เข้า theater นะคะทีนี้ปุ๊บพอกาลเวลาผ่านไปในเคสนี้นะปรากฏว่าเธอทำได้นะคะคุณซินเซียทำได้แล้วที่สุดแล้วเธอบอกว่าจากเงินเดือนของเธอทั้งหมดในรอบปีนั้นนะเธอก็มาคำนวณใหม่ว่าเกิดอะไรขึ้นจริงเธอมีเหมือนกับสาม goal ที่เธอตั้งไว้นะคะข้อแรกก็คือว่าเหมือนกับ จ่ายนะคะเงินกู้ที่เธอไปเรียนปริญญาโทมานะคะข้อที่หนึ่งเนาะนี่คือเป้าหมายของเธอถัดไปก็คือว่าเหมือนกับสร้างเงินฉุกเฉินนะเงินสำรองฉุกเฉินประมาณหกเดือนเอาไว้นะคะข้อสองเป้าหมายของเธอเป้าหมายข้อที่สามนะคะก็เหมือนเก็บเงินเก็บทองสำหรับเอ่อมันจะถ้าเราจะไปซื้อบ้านนะคะหรือว่าเราจะไปเช่าบ้านอ่ะยกตัวอย่างเนาะมันจะต้องมีเหมือนเงินตั้งต้นนะคะคล้ายๆกับเราซื้อรถเหมือนกันนะคะก็หมายความว่าเงินตั้งต้นเนี่ยเท่าไหร่นะคะเรียกเป็น deposit เนาะเธอก็บอกว่าอ่ะนี่เป็นโกข้อที่สามเธอปรากฏว่าเธอทำได้สองจากสามนะคะยกเว้นค่า deposit บ้านอันเนี้ยไม่ได้นะคะแต่อย่างไรก็ตามเธอบอกว่าเอาสรุปรวมก็แล้วกันทั้งปีหนึ่งของเธอเนี่ยนะ เธอเก็บเงินได้ถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนเธอ เราฟังแล้วเราแบบว่าโหน้ำตาจีไหลแทนเธอนะคะเก็บได้ เก้าพันห้าร้อยห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์นะคะซึ่งอันนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะนี่คือเคสที่หนึ่งนะคะวันนี้โชว์มาสามเคสเลยนะ กรณีที่สองนะคะอันนี้ก็เป็นคนคนหนึ่งซึ่งเรารู้สึกว่าเราแบบว่ามีส่วนร่วมมากนะคะเพราะว่าอาจจะเกิดเหตุคล้ายกันนะคะกรณีนี้เป็นของคุณลูเซียกอนซาเลสชูตนะคะหวังว่าจะอ่านนามสกุลถูกนะคะ คุณลูเซียกอนซาเลสก็เล่าให้ฟังว่าตอนเด็กๆเนี่ยเกิดมาก็เอออยากได้อะไรก็ได้นะเพราะว่าที่บ้านเธอก็ไม่ได้ลำบากอะไรนะคะเอาแหละมันจะมาตรงไฮไลท์ที่แบบเรานึกถึงตัวเองนะเธอบอกว่าแต่ว่างานเธอเนี่ยบางทีมันต้องไปนู่นมานี่เธอต้องย้ายที่อยู่นะคะแล้วเธอก็รู้สึกว่าเอ๊ะทุกครั้งที่เธอย้ายไปไหนเวลาเรื่องงานของเธอเนี่ยทำไมของมันเยอะทุกทีเลยที่เธอไปนะคะย้ายไปตรงนู้นเอ้ยของก็เยอะเยอะตามเยอะตามเธอก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ใช่ละนะมันมันอะไรสักอย่างนะแล้วเธอบอกว่า to make better worse นะคะงานที่เธอทำเนี่ยมันอยู่ในลักษณะของ fast fashion ซึ่งมันเป็นการสนับสนุนลัทธิบริโภคนิยมอยู่แล้วถูกไหมคะ fast fashion คือเหมือนกับเดี๋ยวมันก็ใส่ใส่แป๊บนึงเดี๋ยวมันก็ เก่าและ outdated แล้วนะคะก็ต้องซื้อใหม่ในลักษณะนั้นเธอก็รู้สึกว่าแม้กระทั่งงานเธอเองมันก็ยังไม่เหมือนกับ encourage เธอให้เธอกลายเป็นคนที่ลดละเลิกการบริโภคนิยมเนาะยังไงก็ตามเธอก็ตัดสินใจอ่ะเรื่องนี้นะคะคุณลูเซียกอนซาเลสชูตนะคะตั้งชื่อเรื่องว่า A Year Without Buying นะคะจาก TED Talk นะคะลองไปหาดูได้ A Year Without Buying เธอก็เลยบอกว่าเอางี้เธอก็ตั้งกฎเหมือนกันหนึ่งปีไม่ซื้อใดๆสักอย่างนะคะเผอิญว่าคลิปนี้ค่อนข้างสั้นนะคะแต่ว่าก็มีสิ่งที่เรียนรู้จากเธออยู่เนาะเธอก็บอกว่าข้อแนะนำเลยนะ แทนที่จะสมมติอะไรเสียแล้วซื้อใหม่นะคะเธอได้เรียนรู้วิธีการซ่อมของนะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะเธอซ่อมเอ่อเครื่องซักผ้านะด้วยการดู YouTube นะคะเธอก็ซ่อมนะคะเสื้อผ้าของเธอเองนะคะคือเหมือนว่าเหมือนกระดุมหลุดอะไรเงี้ยเธอก็มานั่งเย็บเองคือแบบมีอารมณ์แบบแม่บ้านขึ้นมาสุดฤทธิ์ซึ่งเราต้องบอกว่าคนที่อยู่ในลักษณะ fast fashion retail ทั้งหลายเนี่ยเป็นเรานะเราก็จะแบบเออบริจาคไปละกันอะไรแบบนั้นนะคะในสมัยก่อนวงเล็บนะคะและถัดไปเธอก็บอกว่าเอ้ย เอาตรงๆเธอก็ค้นพบสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในบริเวณที่อยู่อาศัยของเธอนะคะยกตัวอย่างเช่นเธอค้นพบความมหัศจรรย์ของเหมือนกับช่างซ่อมรองเท้านะนอกจากซ่อมรองเท้าให้เธอได้แล้วเนี่ยก็ยังเหมือนกับซ่อมของอย่างอื่นให้เธอได้ยกตัวอย่างเช่นนะคะกระเป๋าเดินทางซึ่งแทนที่ของพวกนี้เราจะทิ้งแล้วซื้อใหม่เอ้าสู้เราเอาไปซ่อมซะดีกว่านะคะอ่ะทีนี้ถัดไปเธอก็บอกว่า เอาจริงๆแล้วอ่ะทั้งหมดทั้งมวลตอนเริ่มต้นน่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับเธอนะคะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแต่ตอนจบของเรื่องเธอบอกว่าคำนี้ดีมากนะ จากการทดลองในชีวิตของเธอเลยกลายเป็นในที่สุดกลายเป็นไลฟ์สไตล์ของเธอในตอนจบนะคะถึงแม้จะไม่ง่ายแต่เธอทำได้นะแล้วเธอบอกว่าอันนึงที่เธอเห็นเป็นความสวยงามก็คือว่าความสวยงามของการอยู่ร่วมกันกับมนุษย์เพราะแทนที่ว่าทุกอย่างพังเสียเอาไปซื้อใหม่นะคะหรือว่าการจะซ่อมนะมันต้องใช้อุปกรณ์อะไรบางอย่างแล้วเราก็ต้องไปซื้ออุปกรณ์ในการซ่อมเนาะเธอบอกว่าเนี่ยเธอก็เรียนรู้ว่าเอ้าเราก็ไปบอกเพื่อนบ้านสิว่าขอยืมเครื่องมือนู้นเครื่องมือนี้หน่อยได้ไหมและในที่สุดเพื่อนบ้านเองก็จะรู้ว่าอ้าวถ้าเธอมายืมได้เขาเองก็อาจจะมายืมอะไรบางอย่างจากเธอได้แล้วก็เหมือนกับเธอเองก็ได้สนับสนุนให้เพื่อนบ้านน่ะไม่ต้องไปซื้อของใหม่ถูกไหมคะเวลาจะซ่อมอะไรสักอย่างนะคะแล้วเธอก็เรียนรู้ว่าเอาละ อันเนี้ยมันทำให้เธอรู้จักการ reuse นะคะนำกลับมาใช้ใหม่นะคะเรียนรู้ในการเหมือนกับประหยัดเงินนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเวลาเหมือนกับสมัยเดิมเนี่ยถ้าเราเหมือนกับได้ free samples อะไรมาสักอย่างเออส่วนตัวเป็นคนที่เก็บนะเหมือนเวลาเราทานพิซซ่าแล้วมันก็จะมีเหมือนกับซอสมะเขือเทศใช่ไหมคะซึ่งบางทีเนี่ยกินไม่หมดเราก็ไม่ทิ้งเราก็เก็บเก็บไว้พอถึงเวลาสมมติจัดงานที่บ้านนะหรือว่าใครมาบ้านเราเนี่ยเราก็แบบเขาถามว่าเอ้ามีซอสมะเขือเทศไหมเราก็จะยื่นนะซอสไฮที่แบบว่ามาเป็นเหมือนแพ็กเกจฟรีของพิซซ่ามาอะไรแบบเนี้ยนะคะเธอก็บอกเออมันก็อยู่รอดได้ด้วยนะด้วยกระบวนการนี้แล้วก็เรียนรู้ที่จะเหมือนกับไม่ทิ้งของเหล่านี้ไปนะแล้วก็แบบ free sample นี่มันก็ได้ใช้ประโยชน์จริงๆนะคะอ่ะทีนี้นะคะในกรณีของคุณลูเซียกอนซาเลสชูตเนี่ยนะคะสุดท้ายเราก็เลยจะบอกว่าอ่ะชอบคำนี้ย้ำอีกทีเนาะ experiment turn into lifestyle นะคะเฮ้ยเราชอบมากจากเดิมที่อาจจะคิดว่ามันไม่ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตมากอะกลายเป็นว่าเออโอเคนะคะ อ่ะถัดไปคนที่สามนะคะแหมวันนี้เคสเยอะเคสเยอะอันนี้คือนั่งจดเอาไว้นะคิดว่าต้องมาเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังเคสเนี้ยก็เป็นอีกเคสที่คือแต่ละคนน่ะมันจะมี extreme case ที่แตกต่างกันอย่างคนแรกเรารู้สึกว่าการไปกินข้าวนอกบ้านเดือนละครั้งเป็นอะไรที่รุนแรงมากสำหรับเรานะคะอย่างกรณีของคุณลูเซียเนี่ยอาจจะเบาหน่อยแต่เราก็รู้สึกว่าเอ้ยการพยายามที่จะไปขอยืมของจากเพื่อนบ้านซึ่งมันอาจจะดูแปลกสำหรับหลายคนหรือในยุคปัจจุบันที่เราแบบไม่ได้คุยกับเพื่อนบ้านเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นความกล้าหาญชาญชัยของเธอนะคะและอีกคนหนึ่งนะคะก็คือคุณมิเชลแมกกะนะคะ คุณมิเชลเนี่ยจริงๆแล้วเธออาศัยอยู่ในลอนดอนประเทศอังกฤษนะคะ หัวข้อของเธอเนี่ยอยู่ใน TED Talk เหมือนกัน ชื่อว่า My No Spend Year นะคะ อีกทีเนาะหัวข้อ My No Spend Year นะคะ ในกรณีของมิเชลเนี่ย ทุกคนเนี่ยมันจะมี pain อะไรบางอย่างเนาะอย่างกรณีของคุณซินเซียก็พูดถึงเรื่องของปัญหาเรื่องการเงิน การเก็บเงินนะแล้วเธอก็ยังมีหนี้ที่ต้องชดใช้นะก็คือแบบว่าอย่างไปกู้เงินกู้เรียนปริญญาโทเนี่ยเนาะอย่างกรณีคุณลูเซียก็คือเหมือนอันเนี้ยที่เรา touch มากเพราะนางย้ายไปนู่นไปนี่แล้วแบบของมันเยอะ ส่วนกรณีของมิเชลแมกกะเนี่ยเธอก็บอกว่าอย่างอังกฤษเนี่ยมันจะมีพวก storage unit นะคะเหมือนกับให้เช่าพื้นที่ในการเก็บของ แล้วก็แพงด้วยนะก็จะคิดเป็นค่าเช่าแล้วก็เป็นไซส์คือเหมือนถ้าเรามีของที่จะเก็บนิดเดียวก็ราคาไม่แพงมาก ซึ่งจริงเด็กไทยหลายๆคนนะคะถ้าว่าต้องเรียนหลายปีที่อังกฤษเนี่ยบางทีพอไปซัมเมอร์ก็คือเขาต้องคืนหอเนาะก็ไม่รู้จะเอาของไปไว้ไหนก็ไปฝากไว้ใน storage พวกนี้นะคะ ซึ่งในกรณีนี้นะคะเราเจอเคสหนึ่งที่เคยเป็นแขกรับเชิญของเราชื่อน้องรอมนะคะแต่ไปปรากฏในรายการ Infinity Podcast รอมบอกว่าด้วยความที่เขาเรียนเศรษฐศาสตร์นะคะแหมต้องขอบคุณมากนักเศรษฐศาสตร์มาสอนเองเขาบอกเขาคำนวณแล้วว่าของที่เขามีตอนที่จะย้ายหอเนี่ยนะมันราคาถูกมากนะพวกหมอนเอยพวกผ้าห่มเนี่ยนะคะแล้วก็อุปกรณ์อะไรบางอย่างเขาบอกว่าสู้แบบทิ้งไปเลยดีกว่านะคะก็ไม่ต้องซื้อพวก storage พวกนี้มันประหยัดกว่า แล้วสุดท้ายเขาก็คิดไม่ออกว่าเอจะเอาไปทิ้งที่ไหนจะเอาไปบริจาคที่ไหนเพราะบางทีวันที่ต้องบริจาคของมันจะล้น ปรากฏว่ามันก็จะมีเหมือนกับ วันเอ่อ burning day นะคะในอังกฤษมันจะมีวันหนึ่งที่แบบคนเขาจะนิยมเหมือนกับจุดไฟเผานู่นนี่นั่นเขาบอกว่าเออในวันที่แบบเหมือนจุดไฟเผาอะไรพวกนี้นะคะเขาก็ เดินลงมาจากหอนะแล้วก็เอาของทั้งหมดโยนเผาไปด้วยแล้วทุกคนก็ตกตกใจว่าแบบอะไรกันนะคะก็แอบรู้สึกตลกนิดหนึ่งนะคะกรณีเธอเนี่ยคุณมิเชลนะกลับมาที่เดิมมีความเจ็บปวดจาก storage unit ที่เธอเช่าเพราะว่าเธอบอกว่าเฮ้ย storage unit ของเธอนะคะ มันมีของเยอะมากนะคะแล้วก็มีกล่องหนึ่งที่เขียนเอาไว้เนี่ยว่า not needed นะคะแต่ว่าก็ไปเช่าพื้นที่แล้วเธอบอกว่าแล้วฉันจะเอาของนี้ไว้ทำไมเพราะเขียนแต่แรกแล้วว่า not needed นะคะเธอก็เลยรู้สึกว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นเราก็ลองมาเคลียร์สิ่งของละกันนะคะกรณีนี้เริ่มต้นที่ว่าดูทรงแล้วนะเธอเหมือนกับคิดว่าตัวเองจะกลายเป็น minimalist นะคะแล้วก็ท่าทางจะดูคุณโจโชฟิลมิเบิลกับไรอันนิคดีมัสจาก the minimalist dot com ด้วยนะคะเธอก็โอเคจัดการขายนะคะขายไม่ก็บริจาคแบบสุ่มนะหรือว่าก็ยกให้ญาติเพื่อนพี่น้องอะไรว่าไปปรากฏว่าของที่เธอเหมือนกับ ทิ้งบริจาคทั้งหลายใดๆเหล่านี้นะคะ บริจาคของไปทั้งหมดประมาณร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของของที่เธอมีนะคะเหมือน give away แล้วรวมๆกันเนี่ยเนาะแล้วเธอก็บ่นว่าเอาจริงๆแล้วอาชีพของเธอเนี่ยนะคะคืออาจจะแตกต่างจากทั้งสามคนเพราะว่าอาชีพเธอเนี่ยคือเป็น finance journalist นะคะคือเป็นนักข่าวสายการเงินแล้วเธอก็บอกว่าเอาจริงแล้วเนี่ยมันก็แอบน่าอายเนาะคือเธอเป็นนักข่าวสายการเงินแต่ใช้เวลานานมากกว่าเธอจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของตัวเองนะคะเธอก็เลยเริ่มตัดสินใจนะเหตุการณ์นี้เริ่มในปี สองพันสิบห้า เธอบอกว่าอ่ะเคสนี้เริ่มต้นในวัน Black Friday เธอบอกว่าเออมันแปลกมากเลยอันเนี้ยจริงๆในอังกฤษนี่มันไม่ใช่เป็น traditional thing นะคะเพราะว่า Black Friday เนี่ยเป็นสิ่งที่เริ่มในสหรัฐอเมริกาเนาะคะแต่ว่ายังไงไม่รู้แหละอยู่ๆมันก็มาดังในอังกฤษเธอก็บอกเออเอาเป็นนี้เป็นฤกษ์แล้วกันนะคะก็เริ่มที่เอ่อ Black Friday อ่าปรากฏว่ากรณีของเธอเธอก็ตั้งข้อจำกัดไว้เหมือนกันว่ามีอะไรที่เธอสามารถซื้อได้เธอบอกเธอขอหน่อยละกันนะพวกค่ามือถือนะคะแล้วก็ค่าอินเทอร์เน็ตเหตุผลเพราะว่าเธอเป็น journalist ถ้าเธอไม่ทำเธอก็บอกว่าโอ้ถ้างั้นคงไม่มีงานทำจริงๆอะนะคะแล้วก็ค่าเอ่อเหมือนค่าบ้านนะคะที่จะต้องโปะจ่ายซึ่งอันนี้มันเป็นรายจ่ายประจำอยู่แล้วนะคะแล้วก็อันเนี้ยน่าสนใจนะคะก็คือว่าเงินบริจาคทั้งหลายเธอก็ยังคงจะทำอยู่นะคือแบบเหมือนกับกรณีแรกที่แบบเออไม่ได้งกเหมือนกันนะคะอ่ะสิ่งที่เธอจะต้องซื้อนะคะ ก็คืออาหารนะคะอ่ะแล้วแต่ว่าเธอบอกเอออันนี้ความโหดมาแล้วสายโหดนะคะ คือนอกเหนือจากอาหารเธอดันบอกว่าเธอไม่ได้เขียนค่าใช้จ่ายสำหรับค่าเดินทาง แต่ว่าอย่าลืมว่าคนยุโรปเนี่ยสิ่งที่เขามักจะมีก็คือพวกจักรยานอะไรนี้เป็นเรื่องปกตินะมันจะมีแบบ bike lane อะไรเป็นเรื่องที่แบบปกติธรรมดาสามัญมาก อังกฤษก็เหมือนกันนะคะเธอคงมีจักรยานอยู่แล้วอันนี้คาดเดานะเพราะว่าเธอก็บอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยไม่ว่าเธอจะไปไหนเนี่ยเธอก็ใช้จักรยานโดยตลอดศกนะคะแล้วมันก็เป็นเรื่องตลกเธอก็เหมือนกับเดี๋ยวจะเล่าต่อว่าเอ้ยการใช้จักรยานมันก่อให้เกิดอะไรบ้างเธอก็เล่าว่าเอ้ยบางวันพอเธอไปคือบางวันมันคงเหนื่อยอ่ะเธอก็บอกเนี่ยเหมือนให้ดูรูปแบบเหมือนเธอแกล้งนอนตายแบบเออมันก็เหนื่อยมากจริงนะแต่ว่าเธอก็อดทนทำได้นะคือแบบไม่นั่งรถไฟใต้ดินเนาะไม่เหมือนกับเดินทางโดยรถเมล์ซึ่งมันก็ส่งเสริมความประหยัดแล้วก็เหมือนกับบริหารสุขภาพที่ดีเหมือนกันนะคะ ทีนี้เธอก็บอกว่าสิ่งที่เธอค้นพบคือแต่ละคนน่ะชีวิตมันจะเปลี่ยนในลักษณะที่ต่างกันนะกรณีของเธอเพราะเธอบอกว่าเธออยู่ลอนดอนแล้วหลายครั้งเธอก็เหมือนกับไม่ได้สนใจในสิ่งคือไม่อภิเชษนะกับสิ่งที่ลอนดอนมอบให้กับเธอนะคะอันนี้พูดได้เพราะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีสิ่งที่ฟรีและทำได้เยอะมากในลอนดอนยกตัวอย่างเช่นนะคะไปฟรีแกลเลอรี่นะคะมีนิทรรศการฟรีก็เยอะนะคะรวมทั้งเหมือนกับพิพิธภัณฑ์คือมีอีเวนต์ฟรีก็อีกหลายอันในลอนดอนเธอก็บอกว่าใช้เวลาเนี่ยแหละในการไปจอยนะเพราะว่ายังไงก็จ่ายเงินคงเหมือนกันอะจ่ายเงินไปซื้อตั๋วภาพยนตร์อะไรไม่ได้แล้วนี่ก็ถ้างั้นไปดูอะไรที่เป็นของฟรีก็แล้วกันนะแล้วที่มัน extreme อันนึงเธอก็เหมือนกับว่าคงจะตั้งว่าไม่ได้เอาเครื่องประทินผิวอะค่ะเพราะเธอก็ทดลองเอาอาหารที่มีนะคะแบบพวก oatmeal ทั้งหลายเนี่ยมาแปะหน้ากับน้ำนะคะดูว่าสภาพผิวจะเป็นยังไงบ้างในลักษณะนั้นก็คือเป็นการทดลองแล้วเธอก็บอกว่าตอนสุดท้ายเนี่ยเธอไปทริปหนึ่ง กับแฟนของเธอนะคะไปทริปเนี้ยก็ถือว่าเป็นทริปที่ไม่เสียตังค์เพราะว่าเอาอุปกรณ์เต็นท์ไปคงจะมีอยู่แล้วอีกในวงเล็บนะคะก็นอนเต็นท์นะคะไปเที่ยวด้วยการนอนเต็นท์นะคะไปแคมปิ้งตาม ท้องทะเลนู่นนี่นั่นนะคะก็คือแล้ววิธีการเดินทางก็อย่างที่บอกค่ะก็ขี่จักรยานไปนะคะปรากฏเธอบอกว่าเออพอไปได้สักพักหนึ่งรองเท้าหลุดหายไม่รู้ไปทำอีท่าไหนนะคะแล้วก็การขี่จักรยานมากเนี่ยทำให้เอ่อกางเกงยีนของเธอเนี่ยก้นขาดเธอก็เหมือนเอามาโชว์ให้ดูในรูปนะแต่ว่าเธอบอกเคยเชื่อไหมว่าทริปเนี้ยมันดูเป็นทริปที่ลำบากลำบนเนาะแต่ว่าเธอ happy มากนะคะเธอ happy มากแล้วสุดท้ายทั้งปีเธอสามารถเก็บเงินได้แหมทุกกรณีเลยนะเธอสามารถเก็บเงินได้ถึง สองหมื่นสองพัน ปอนด์ด้วยกันซึ่งสำหรับเรานะถือว่าเยอะมากนะคะถือว่าเยอะมากจริงแล้วเธอก็บอกว่าความสำเร็จของเธอซึ่งมันเป็นเหมือนกับ goal เล็กๆของเธอก็คือว่าการจ่ายเหมือนกับค่าบ้านเนี่ยเกินนะคะเหมือนโปะค่าบ้านเกินซึ่งเธอก็บอกว่าอู้อันนี้ก็คือแบบ overpay mortgage นี่ก็คือ happy มากนะคะ เพราะว่าการที่เราจ่ายค่าบ้านเกินสุดท้ายถูกไหมคะมันก็เหมือนกับช่วยเราอาจจะลดหย่อนการชำระหนี้ไปได้สักหลายปีเหมือนกัน สองสาม ปีนะคะแล้วก็ทำให้เราเหมือนกับต้องเอ่อจ่ายค่าดอกเบี้ยให้กับแบงก์น้อยลงเนาะ เออเธอก็บอกว่าเออสิ่งหนึ่งซึ่งอันนี้เราก็อยากจะคุยกับทุกท่านเหมือนกันนะว่า สิ่งที่คนอังกฤษเนี่ยเขาหลีกเลี่ยงที่จะพูดกันเนี่ยก็คือหลีกเลี่ยงการพูดเรื่องเงินนะคะซึ่งอันนี้เราก็แอบแปลกใจว่าอ่ะจริงเหรอนะคะแต่ว่าคนไทยเนี่ยก็อาจจะหลีกเลี่ยงเหมือนกันนะคะแบบเงินเดือนเท่าไหร่เก็บเงินได้เท่าไหร่นะหลายคนพอเราไปคุยด้วยแบบไม่ happy เลยนะคะเขาบอกว่าจริงๆมันควรจะเป็นเรื่องที่พูดนะเขายกตัวอย่างอ่ะง่ายๆนะคนอังกฤษเนี่ยอาจจะ happy กับการพูดเรื่องเซ็กส์มากกว่าด้วยซ้ำนะคะเมื่อเทียบกับเรื่องเงินเออซึ่งอันนี้เราว่าแปลกเนาะเธอก็บอกว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันต้อง track นะกรณีเธอเนี่ยไม่ต่างจากคุณซินเซียดูบัวคนแรกเลยก็คือเธอมีการ track ไปเลยนะคะแบบหนึ่งปีของ bank statement ว่าเธอใช้เงินไปกับอะไรบ้างนะคะคือเธอบอกว่าต้องรู้ก่อนประการแรกว่าเงินไปไหนซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราอยู่ในต่างประเทศเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะเป็น cashless payment อยู่แล้วแล้วทุกอย่างพอมันเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันก็ทำให้รู้ว่าเงินทั้งหมด คือเรียกได้ว่าเราจับเงินแบบเงินจริงๆอะค่ะน้อยมากมันก็จะรู้ง่ายเลยว่าเอ้ยเงินไปไหนบ้างนะดังนั้นจริงเราก็แอบสนับสนุนเนาะการใช้แบบพวกบัตรวีซ่าบัตรอะไรทั้งหลายเนี่ย มันทำให้ track ได้ง่ายสำหรับคนที่ไม่ชอบแบบสายจดเนาะพอรู้ว่าเงินไปไหนแล้วเนี่ยเธอก็บอกว่าเออมานั่งดูทีเหมือนค่ากาแฟอะไรของเธอก็แบบปีนึงทำให้รู้ว่าค่ากาแฟกินไปเท่าไหร่เยอะมากเธอก็ต้องคำถามว่าเอ้ยสิ่งใดๆเหล่านี้ที่เธอซื้ออ่ะมันทำให้เธอมีความสุขหรือเปล่านะเราก็แบบนึกลอยมาว่าคงนึกถึงคำพูดแบบโจชัวฟิลมิเบิลไรอันนิคดีมัส the minimalist dot com อ่ะลอยมาแล้วนะสิ่งนี้มันทำให้เรามีความสุขจริงไหมนะคะและอะไรที่ทำให้เรามีความสุขจริงๆนะนี่ก็เป็นการจบท้ายอย่างสวยงามของสตรีทั้งสามคนนะคะต้องบอกว่าต่างกรรมต่างวาระแต่ว่ามีเป้าหมายเดียวกันคือ ไม่ซื้ออะไรเลยภายในหนึ่งปีทีนี้เราก็เลยอยากจะ challenge ท่านผู้ฟังหลังจากฟังไปนะคะคือต้องบอกว่าสามารถเข้ามาร่วมเป็นชมรมกับเราได้เนาะ ส่วนตัวปีนี้ตั้งใจเลยกราบไหว้หนึ่งทีว่าเราก็จะไม่ซื้ออะไรเลยเช่นกันนะคะในกรณีนี้ก็คือขั้น extreme จริงๆปกติต้องแบบซื้อปากกาซื้ออะไรอย่างนี้เนาะ ปีนี้คือไม่มีข้ออ้างจะไม่ซื้ออะไรเลยขอทดลองเป็นเวลาหนึ่งปีแต่ทีนี้ถ้าใครรู้สึกว่าโหยปีหนึ่งนี้มันช่างรุนแรงเหลือเกินนะคะเราขอให้ท่านเริ่มทดลองจากหนึ่งเดือนกับการไม่ซื้อของก่อนก็ได้นะคะแล้วถัดไปอาจจะเป็นสามเดือนหกเดือนนะถ้าแบบเป็นขั้น master degree แล้วอะไรแบบเนี้ยนะคะส่วนตัวคือตอนนี้เหมือนกับสัญญากับตัวเองว่าอ่ะก็จะมีอาหารนะแต่คือไปไม่ไหวจริงๆถ้าแบบว่า eat out เดือนละครั้งอันนี้อาจจะไม่ได้นะเพราะว่าแบบงานเราต้องอยู่กับคนเยอะอ่ะอาจจะไม่ค่อยเป็นฝรั่งเท่าไหร่ที่แบบสามารถที่จะ introvert ได้เต็มขั้นนะคะการกินเหมือนเดิมนะคะส่วนตัวไม่แต่งหน้าอ้าวสบายนะคะแต่ว่าของใช้แชมพูอะไรพวกนี้ก็คือปกติยังไงก็ต้องซื้อเนาะแต่ว่าจะไม่ซื้อของหนึ่งปีเดี๋ยวจะมาดูกันนะคะเพราะว่านี่เพิ่งจะเดือนมกราโอ๊ยทรมานเพราะว่าจริงๆแล้วอะในรอบหลายสัปดาห์เออต้นต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเอ่อขายบิตคอยน์นะคะ ซึ่งหลายคนก็บอกขายทำไมอะไรเงี้ยแต่ว่าเราพึงพอใจในราคานั้นนะด้วยเหตุผลหลากหลายประการพอขายบิตคอยน์เนี่ยสิ่งแรกที่คิดเชื่อไหมทุกท่านอุ้ยมีตังค์แล้วอยากจะไปซื้อแล็ปท็อปใหม่อันนี้จริงๆนะอุ้ยมีตังค์แล้วแอปอยากจะไปซื้อมือถือแต่จำได้อันนี้แบบเป็นข้อที่ดีมากจำได้ว่าสัญญากับท่านผู้ฟังในรายการนะซึ่งเอออาจจะเรียกว่าเป็นสัญญาหรืออะไรไม่รู้คือโม้โม้ไปว่าอุ้ยไม่ซื้อหรอกมือถือใหม่พอดีมันใกล้เจ๊งไม่เจ๊งแหละทุกท่านคือมันแบบเครื่องดับเครื่องติดบ่อยมากก็มาเลยพอเอิญฟังของสามท่านนี้ก็รู้สึกว่าอ้าวเรากลับมายืนที่เดิมที่ที่เคยคุ้นตาคือแทนที่จะแหมอุตส่าห์ขายคริปโตเคอเรนซีทิ้งก็เลยเอาเงินตรงนั้นอะไปยัดไว้ในบัญชีหุ้นแล้วนะคะก็แปลว่าตรงนี้ปลอดโปร่งเราไม่สามารถที่จะเอาเงินคือเอาเอาออกมาได้แหละแต่ไม่เอานะคะก็คือเก็บเรียบแล้วก็จะลองไม่ซื้ออดทนกัดฟันนะคะหนึ่งปีแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าหนึ่งนะทำได้สักกี่น้ำแต่เราตั้งใจนะและสองคือผลจากการไม่ซื้อเลยในหนึ่งปี ทำให้จากอะไรบางอย่างในชีวิตเปลี่ยนไปไหมนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันรอบปลายปีแล้วก็เราอยากจะ challenge ทุกท่านด้วยอย่างที่บอกค่ะถ้าไม่ไหวเอาหนึ่งเดือนก่อนนะแล้วค่อยขยายไปทีละนิดทีละหน่อยนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากนะคะทุกท่านที่อยู่กันจนจบรายการและเราจะกลับมาพบกันใหม่นะคะกับรายการ The Minimalist Diary นะคะเพื่อนบ้านที่น่ารักของคุณรอเราอยู่นะคะสำหรับวันนี้ขอกราบลาทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ